สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัศมีจิรวิวัฒน์พัทระนะคะอะตอนนี้เป็นครูชำนาญการพิเศษนะคะ ที่โรงเรียนบ้านทะแลงสาราชค่ะ เด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองนะคะ จะคุ้นเคยก็คือจะเรียกว่าครูหมีค่ะ เริ่มต้นมาจากครูหมีเนี่ยจบการศึกษาจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะคะ ในปีนั้นที่สอบบรรจุเป็นข้าราชการครูกทมเนี่ยข้าราชการครูกทมเนี่ยก็คือมีคนสอบทั้งหมด สามพัน คนค่ะ แต่ครูหมีเนี่ยจบที่ราชภัฏเพชรบุรีนะคะ เราสอบได้เป็นลำดับที่หนึ่งค่ะ หลังจากทำทำงานที่กทมได้ประมาณ สอง ปีค่ะครูหมีก็ เดินทางก็มาเรียนต่อค่ะ ปริญญาโทนะคะที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะ เราจะมีคติประจำใจของตัวเองเลยว่าค่าของแผ่นดินคือการตอบแทนคุณแผ่นดินจนสุดความสามารถค่ะ เพราะฉะนั้นในเส้นทางการเป็นครูของครูหมีครูอนุบาลนะคะ เพราะเราจบประถมวัยค่ะนะคะทั้งปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ยเรามุ่งมั่นและตั้งใจค่ะ เพราะว่าผู้ปกครองมีความไว้วางใจให้เรานะคะได้ดูแลลูกของเขา เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ที่จะบ่มเพาะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งดีๆให้กับลูกศิษย์ของเราค่ะ รางวัลที่ได้มาก็คืออ่าอย่างเช่นรางวัลครูดีในดวงใจ อันนี้เราเป็นครูดีในดวงใจระดับชาติค่ะ การที่ครูหมีก้าวเข้ามาสู่ชีวิตราชการได้ เป็นคุณครูที่ดีได้ มีความพร้อมจนถึงทุกวันนี้ได้ต้องไม่ลืมก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะที่ครูหมีอยากจะฝากไปถึงรุ่นน้องรุ่นหลานล่ะค่ะ อยากให้น้องๆทุกๆคนนะคะ ตระหนัก ถึงหน้าที่และความรับผิดชอบค่ะ เด็กจะดีได้อยู่ที่ครูนะคะ เป็นส่วนสำคัญที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ